ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่งกองกลางนะครับ หรือว่า tier list best CM นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ ที่มีในเกมแล้วก็ผ่านหูผ่านตามาในตลาดซื้อขายนะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นดักลาสลุยเป็นตัวกิจใหม่เลย เป็นตัวกิจคานิวาลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกองกลางสายผิว รูปร่างค่อนข้างเยียบบางนิดหนึ่งแนะนำให้ถ้าใครซื้อมาเล่นแนะนำให้อัพเป็นกล้ามเวล3นะเพื่อเพิ่มเรื่องของพลังงาน เพราะว่าพลังงานดักลาสลุยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอัพโรมมิ่งเนี่ยก็เตรียมเอาเป็นสำรอง แต่ถ้าเกิดเราเอามายืนตัวจริงผมแนะนำให้อัพกล้ามเวล3ในกรณีเม็ดแดงนะครับเพื่อเป็นอัพเป็น box to box นะครับเพราะว่าดาราลุยเนี่ยเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับ work rate สูงกลางแล้วก็เป็นสายผิว โดยรวมแล้ว OVR 104 บวกกับพลังหรือไส้ในแล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยไม่ดีด้วย แล้วก็skill move 3 ดาว ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับดักลัสลุยนะครับเชียร์เป็น A บวกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นยาย่าตูเล่นะก็จะมีประมาณ 5 ร่างที่ผมเอามาเข้ามานะครับก็จะมีร่างลีกร่างหิมะ แล้วก็ร่างฮีโร่ร่างเล็กร่างใหญ่นะครับแล้วก็จะร่างเป็นร่างกิจ Hall of Legends นะครับตัว Hall of Legends เนี่ยจะเป็นตัวงบน้อยสำหรับกองกลางสาย box box work rate ของHall of Legends เนี่ยจะเป็นแบบสูงๆนะครับนอกนั้นจะเป็นกองกลางสาย holding ทั้งหมดเลยเป็น playmaker นะครับก็จะมีเนี่ยกลางๆ work rate กลางๆ แล้วก็กลางหมดเลย 4 ตัวนี้นะครับแล้วก็การอัพ skill 5 อัพโลได้จะมีแค่ 2 ตัวนะครับเป็นตัวชมพูแล้วก็ตัวหิมะ ส่วนตัวชมพูตัวใหม่แล้วก็ตัวหลีกเนี่ยจะอัพเป็นโลมวิ่งนะครับสองตัวนี้อัพโลมวิ่งไปเลยนะครับแต่ 2 ร่างเนี้ยผมก็ยังให้เป็น S บวกเพราะว่าเกมรับแน่น แล้วก็ลูกกาอากาศดี แล้วก็ยิงไกลดีskill move 4ดาว รูปร่างสูงใหญ่ แต่ตัวเนี้ยมันจะอัพเป็นโล่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นกว่าสำหรับ CDM คู่นะครับ แต่ตัวนี้ก็สามารถยืนได้สบายๆชิวๆโดยรวมแล้วก็ S บวกทั้งคู่นะครับ เหมือนตัวลีกจะดูวิ่งไวกว่านิดนึงนะ แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดพลังเกมรับจะเยอะกว่านะครับ จะเน้นเกมรับมากกว่า แต่ตัวเนี้ยจะดับดูระดับกลางๆนะครับ เรื่องของเกมรับนะครับ ก็โดยรวมแล้วเล่นในเกมแน่นทั้งคู่นะครับ แล้วก็ร่างนี้ 2 ร่างนี้ A บวกครับ A บวก แล้วก็ร่างนี้ A นะครับฮอนะครับ ตัวนี้งบน้อยสามารถจัดได้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชวายไทเกอร์นะเป็นกองกลางสาย box to box นะครับ ก็ตัวนี้ความเร็วค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆ speed 100นะครับ แต่จ่ายบอลดี พลังแฝง เรื่องของกองกลางเนี่ยคือครบเครื่อง แล้วก็การจ่ายบอลค่อนข้างที่จะดี ก็105ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะครับสำหรับชวายไทเกอร์กองกลางสาย box to box แล้วก็ตัวเล็กสุดตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น B ตัวนี้ B นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมัทธิวุฒเป็นกองกลางสาย box to box เหมือนกันนะครับ ก็จะมี 103 กับ 107 107 เนี่ยมันจะมีโลมวิ่งกับกล้ามนะครับ สามารถได้อัพได้ทั้ง 2 ร่างเลยตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอัพจริงๆ ผมว่าสามารถอัพโลมวิ่งสบายๆ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งเราอัพโลมวิ่งไปแล้วตัวนี้ก็อัพกล้ามก็ได้ครับ เพราะว่าพลังงานของมัทธิวุฒเนี่ยค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็ S บวกครับ ข้อเสียของมัทธิวุฒเลยคือลูกกาอากาศ แต่เรื่องของเกมรับเกมรุกคือโคตรดีบังคับง่ายแล้วก็พลิ้วด้วย แล้วก็ ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับ 103 ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบัลลักนะครับ ก็จะมีบัลลักแล้วก็โซคราเตส ซาวิด มาตุยดี้ไลกาตัวนี้เป็นตัวกิจเก่าแล้ว ก็ถ้าเกิดใครเน้นเกมรับในเรื่องของแดนกลางก็ตัวนี้เลยครับ แดนกลางครับ ก็คือไลกาตัว OVR 100 ตัวเนี้ย work rate กลางๆ เล่นเกมรับดีมากครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เล่นเกมรับดีมากแค่ติด3ดาวส่วนบัลลักเนี่ยผมว่ามันช้าไปนิดนึง มันช้าไปนิดนึงแต่ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างที่จะดีไม่ลอยมากนะครับ แล้วก็ซาวิดเนี่ยถนัด2เท้าก็งบน้อยผมว่าเล่นได้ตัวนี้ผมให้ A ส่วนโซกราเตสเนี่ยเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับ work rate คือสูงกลางแล้วก็พลังงานเยอะวิ่งได้ทั้งเกม ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น A นะครับแล้วก็ถนัด2เท้าด้วย แล้วก็บัลลักผมเชียร์ B เพราะว่ามันช้ามากมาตุยดี้ตัวนี้ผมว่า 3 ดาวช้ามากตรงนี้ แล้วก็รายการตัวนี้ A นะครับ แล้วก็วิตินย่าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกองกลางสายเกมรุกเหมือนกันก็คือค่อนข้างที่จะพิ้วนะครับแต่ติดตรงที่ตัวนี้ผมก็เชียร์เป็น A นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเด็กเขานะกองกลางbox to box ที่มีพลังงานสูงรูปร่างสูงใหญ่แต่ไม่ค่อยพิ้วนะครับแต่เล่นเกมรับเกมรุกแล้วค่อนข้างที่จะดีตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเบลลิงแฮมทั้ง3ร่างนะเป็นเบลลิงแฮม Ultimate ตัวบอลงดอแล้วก็ตัว 99 นะครับ ตัว Ultimate กับตัวบอลงดอ ตัวบอลงดอตัวนี้ก็สามารถอัพโลได้ส่วนตัว Ultimate ต้องเป็นโรมมิ่งเท่านั้นเลยเป็นกองถ้าใครเน้นเกมรุกอะผมว่าตัวนี้สบาย แล้วก็มีความผิวค่อนข้างเยอะๆถามว่าแตกต่างกันยังไง ตัวนี้จะยิงค่อนข้างที่จะคมกว่าเรื่องของค่าพลังนะครับส่วนตัวบอลงดอจะอัพโลแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีกว่านะครับโดยรวมแล้วดีทั้งสองร่างตัวนี้ S บวกแล้วก็บอลงดอ S นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมให้เป็น A นะครับตัว 99 นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเวลอนนะครับตัวนี้ก็แนะนำให้อัพโลหรือกล้ามไปเลยครับตัวนี้ผมให้ A นะครับรูปร่างดีครับพลังงานมันน้อยนิดนึงตัวนี้เวลอนตัวใหญ่นะครับ ฟาบินหลุยตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกตรงกลางอารมณ์เหมือนตูเล่เลยครับแต่แค่ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยจะไม่ค่อยดี work rate กลางๆเนี่ยอารมณ์เหมือนตูเล่เลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกูลิตนะก็เอามา3ร่างเป็น 97 แล้วก็ 99 แล้วก็ตัวบอลงดอตัว work ก็โดยรวมแล้ว work rate คือสูงๆหมดเลย แต่พักหลังๆเนี่ยตัวกูลิตเนี่ยจะเล่น skill ค่อนข้างที่จะอืดนิดนึงแต่เรื่องของการวิ่งขึ้นวิ่งลง หรือว่าการยิงแล้วก็การเล่นเกมรับแบบค่อนข้างจะดีแล้วก็ระวังเรื่องของการกด skill เพราะว่าพักหลังๆเนี่ยเริ่มช้าแล้วต้องรอกูลิตตัวใหม่เพราะว่าพลังการเลี้ยงเนี่ยมันเริ่ม drop ลงมาแล้วก็โดยรวมแล้วก็ยัง meta อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวบอลงดอตัวนี้ S บวกครับเล่นได้แบบชิวๆ ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น2ตัวนี้ผมให้ A บวก ไม่ถึงกับ S ครับณตอนนี้นะครับยัง A บวกอยู่ A บวกแบบแก่ๆแล้วจะขึ้น A 2ตัวล่างเนี้ยได้ทั้ง2ล่างเลยนะครับก็โดยรวมแล้วเล่นตัวนี้ดีกว่าแล้วก็ค่อยลองลงมาก็เป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนตูเล่เลยครับถนัด2เท้าทั้งคู่นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นกุนโดกันนะเป็นกองกลางที่พลังงานน้อย ค่อนข้างที่จะอืดอาดแล้วก็ได้แค่จ่ายบอลนะครับตัวนี้ผมเชียร์แค่ A สำหรับกุนโดกันยังไม่ meta นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชาฮาโนกูเนี่ยตัวนี้เล่นได้ครับใครงบน้อยเนี่ยถนัดสองเท้ามีความผิวรูปร่างเล็กนะครับแล้วก็เล่น skill อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีจ่ายบอลดีทั้งสองเท้าเลยตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับชาฮาโนกู ตัวต่อไปก็จะเป็นโซบอสไลน์ตัวนี้ก็เป็นกองกลางสาย box to box ตัวหนึ่งฝ่าย box to box เหมือนกันครับรูปร่างสูงใหญ่ก็ยังเชียร์เป็นA บวกนะครับสำหรับโซบอสไลน์แล้วก็จะเป็นแถวนี้นะโอเดกาดแล้วก็ บูโน่เฟอร์นันฟอรินเวียสตัวแจกแล้วก็เปดี้แล้วก็ลากิตินเนี่ยตัวนี้ตัดไปเลยแล้วก็กองกลางฟูลแลมตัวนี้ไม่ไหวละตัวนี้ผมให้ B ละสองตัวนี้ไม่ไหวเลยครับ แล้วก็กองไลโอเดกาดเนี่ยจะเป็นกองกลางสายเกมรุก work rate สูงกลางนะครับถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวตัวนี้ผมก็ยังให้แค่ A บวกนะครับแล้วก็บูโน่เป็นกองกลางสาย box to box พลังงานเยอะสามารถเล่นได้อยู่นะครับแค่เท้าซ้ายเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ A นะครับพลังงานค่อนข้างเยอะฟอรินเวียนเนี่ยใครเล่นผมแนะนำเป็นเล่น 4-3 Attack กับ 4-3 Holding นะครับตัวนี้เป็นกองกลาง สายเกมรุก work rate สูงกลางนะครับตัวนี้ก็อัพกล้ามสบายๆเลยครับตัวนี้ก็ A บวกนะครับฟอรินเวียนนะครับเปดี้ A นะครับแล้วก็มาคิซิโอ102ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ drop และเริ่มจะไม่ไหวตัวนี้ผมเชียร์แค่ A นะครับแล้วก็ ไลเดนเดอร์กองกลางของ AC มิลานตัวนี้ work rate เป็นกองกลางตัวค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงค่อนข้างที่จะเล่นได้อยู่ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น A อยู่ครับแล้วก็แลมพาร์ดตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่อารมณ์เหมือนตูเล่เลยครับตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น S นะครับสำหรับแลมพาร์ด work rate กลางๆแค่ไม่ค่อยพิ้วสักเท่าไหร่แต่เรื่องของการยิงการจ่ายบอลยืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีอยู่สำหรับแลมพาร์ดตัวแจกนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเดยองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีอยู่ work rate สูงกลางมีความพลิ้วอารมณ์เหมือนฟอรินเวียครับแต่เดยองเนี่ยเท้าซ้ายจะไม่ดีแต่สามารถปั้นเกมแล้วก็พาบอลขึ้นไปได้แล้วก็มีความพลิ้วค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เชียร์เป็นA บวกนะสำหรับเดยองนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเคอร์ติสจอตัวนี้ยัง ต้องคนเป็นคนที่ทำ full ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะอารมณ์เหมือนโซโบครับโซโบตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นแค่ A นะสำหรับเคอร์ติสจอตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็คแฮมทั้งสองร่างเลยตัวนี้เป็น3ดาวแต่ตัวนี้4ดาวโดยรวมแล้วแบ็คแฮมเป็นกองกลางสายเกมรุกซะส่วนใหญ่ถึง work rate จะไม่ใช่สูงกลางแต่ work rate กลางๆเนี่ยแต่เล่นในเกมจริงๆค่อนข้างที่จะเติมสูงมากๆแนะนำให้มีกองกลางตัวรับหรือว่า holding สักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องเชียร์เป็น S นะสำหรับแบ็คแฮมแล้วก็ตัวแจกเนี่ยผมให้ A บวกเขาว่ามันติด3ดาวนะครับแนะนำแบ็คแฮมตัวนี้ให้อัพกล้ามไปเลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโมดิตนะแล้วก็บาเรล่าแล้วก็จะเป็นเฟสเป็นแถวนี้เลยแล้วก็เจ้าเนเวสตัวนี้จะเป็นพวกกองกลางสายตัวเล็กสายพลิ้วหมดเลยนะครับส่วนโมดิตจะเป็น work rate กลางๆมีความพลิ้วแล้วก็จ่ายบอลดีนะครับไว้ม้วนไม่เหมาะกับการพาบอลไปนะครับตัวนี้ส่วนบาเรล่าเนี่ยจะเป็นกองกลางสาย box to box อารมณ์เหมือนมัตเทอุสเลยนะครับ work rate สูงๆมีความพลิ้วแล้วก็บังคับง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ช้าขนาดนั้นอันนี้ก็จะเหมือนกันเจ้าเนเวสก็จะคล้ายๆกับบาเรล่าเลยนะครับแต่บาเรล่าจะเกมรับดีกว่าเจ้าเนเวสส่วนเฟสเนี่ยจะเหมือนเจ้าเนเวสเลยก็คือเป็นกองกลางสายเกมรุกแล้วก็ เน้นเล่นเกมรุกซัดส่วนใหญ่เกมรับเนี่ยจะอยู่ระดับกลางๆเลย แล้วก็จะเป็น เดปอที่เป็น work rate แบบสูงๆนะครับที่เป็นสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้อารมณ์เหมือนโยนครับยืนกลางตัวนี้ แล้วก็จะเป็นแม็กโทนิเนนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเรียกว่า work rate สูงๆอารมณ์เหมือนกูลิตเลยนะครับแล้วแค่ติดตรงที่ 3 ดาวรูปร่างสูงใหญ่เกมรับเกมรุกได้หมดตัวนี้ผม A บวก แล้วก็เดปอผม A บวกนะครับแล้วก็เฟสผมให้ A บวกแล้วก็3พวกนี้ A บวกหมดเลยผมว่าเล่นได้เล่นได้ครับ แล้วก็ โมดิตตัวนี้ A บวกพวกนี้เล่นได้หมดเลยค่อนข้างที่จะมีความไวอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้แย่ครับสำหรับคนที่เล่น 4-3 Holding หรือ 4-3 Attack หรือว่ากลาง 3 ตัวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชากราตัวนี้ค่อนข้างที่จะตืดอ่านแล้วตัวนี้ผมว่า B นะครับผมว่า B นะเอ้ย A ครับตัวนี้ A ยังพอไถได้อยู่เรียกว่าพอไถได้อยู่นะครับแล้วก็ฟาเบียนหลุยตัวนี้ผมก็ยังเชียร์แค่ A นะครับถ้าเกิดใครไหวก็เล่นร่างนี้ดีกว่านะครับฟาเบียนหลุยตัวนี้ A แล้วก็จะเป็นเดบอยเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับ work rate สูงกลางถนัด2เท้าผมแนะนำให้อัพกล้ามเหลือตัวนี้ก็ยังเฟี้ยวอยู่ครับตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S นะครับสำหรับเดบอยบาลงดอนะตัวนี้ก็แค่อาจจะช้านิดนึงแต่โดยรวมแล้วการจ่ายบอลแล้วก็การยิงอะไรนะค่อนข้างจะดีเยี่ยมอยู่สำหรับ meta นี้ก็เดบอยบาลงดอเนี่ย S เลย หรือใครอยากให้เดบอยพิวๆผมว่าไปเล่นล่างหิมะแล้วก็ลด OVR ถอยลงมาเล่นกลางดีกว่านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชาบี้นะตัวนี้ก็จะมีชาบี้อยู่2ร่าง แต่ผมเอามาแค่ร่างเดียวร่างเอ้ยสองร่าง ตัวนี้จะเป็นกองกลางสายจ่ายบอลอย่างเดียวเน้นจ่ายบอลเกมรับคือไม่ไหวเลยนะครับสำหรับผมเกมรับคือไม่ไหวเลยตัวนี้ผมให้ A บวก แล้วก็ตัวล่าง A นะครับกูตีก็เหมือนกันนะกูตีได้แค่ OVR เฉยตัวนี้แค่ A นะครับได้แค่ OVR เฉยแล้วก็จะเป็นพอสโคเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับก็สามารถอัพกล้ามได้แบบชิวๆครับมีความพิ้วแล้วก็จ่ายบอลดีแล้วก็ยิงคมตัวนี้ A บวกนะครับพอสโคนะครับ104ตัวต่อไปก็จะเป็นกองกลางสายเกมรับโน1อย่างวิเอล่านะครับก็จะมีร่างแจก TY นะครับร่างพาร์ทนะครับร่างบอลงดอ แล้วก็ร่างฮอร่าง TS เก่านะครับก็โดยรวมแล้ววีล่าตัวที่พลังงานแล้วก็หมดไวที่สุดสำหรับวีล่าร่างก็จะเป็นร่าง TY นะที่พลังงานค่อนข้างจะน้อยเพราะว่ามันไม่มีอัพโลนะครับแล้วก็ถ้าโดยรวมแล้วผมว่าตัวนี้โลมมิ่งนะครับยืนเดี่ยวได้สบาย work rate กลางสูงนะครับมีพลังแฝงเนตเกิลมงทรงพลัง ส่วนตรงนี้เหมาะกับยืนคู่ได้สบายเดี่ยวก็ถ้าเกิดยืนเดี่ยวผมว่าเล่นตัวอื่น แต่ถ้ายืนคู่ได้ทั้ง2ร่างเลย ส่วนร่างฮอกับร่าง 99เนี่ยผมว่ายืนเดี่ยวยืนคู่สบายอยู่นะครับสำหรับคนงบน้อย โดยรวมแล้ว2ร่างนี้ก็คือ S บวกครับสำหรับวีล่าแต่โดยรวมถ้าเลือกเล่นจริงๆ ผมว่าวีล่า TY นะครับวีล่าเป็นวีล่า TY นะครับที่น่าเล่นกว่านะครับแล้วก็ลองมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่สามารถเล่น CDM คู่ได้2ร่างนี้เติมทั้งคู่ครับอยู่แต่ร่างวีล่าตัวนี้จะเติมช้ากว่านะครับแล้วก็ร่างฮอกับร่างTS เนี่ยตัวนี้ A บวกนะครับยืนเดี่ยวยืนคู่สบาย ตัวต่อไปก็จะเป็นปาริเดสนะครับเป็นกองกลางแนะนำให้อัพกล้ามเพื่อเพิ่มพลังงานให้มันนะครับเพราะว่ามันเป็นกองกลางสายพิ้วนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยไม่ได้ใหญ่ตัวนี้ก็เชียร์เป็น A บวกปาริเดสนะครับ103ตัวใหม่เลยตัวต่อไปก็จะเป็นเจราบอลงดอนะ work rate เป็นแบบกลางๆนะครับสามารถมีพลังแฝง playmaker ด้วยนะแล้วก็ยิงไกลอะไรดีส่งบอลดีแต่ระวังเรื่องของเท้าซ้ายแล้วก็เรื่องของการเบียดนิดหนึ่งตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกสำหรับเจราบอลงดอนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเซโรบาโตนะก็จะมีร่าง106ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ร่าง103แล้วก็ร่าง103 2ร่างเลยตัวนี้เป็นตัวแจกนะครับเซโรบาโตร่างเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็น work rate แบบกลางๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ตัวเนี้ยจะเป็น work rate แบบสูงๆเป็นอารมณ์เหมือน playmaker นะครับแต่โดยรวมแล้วการเล่นเซโรบาโตก็คือก็เน้นเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับการพาบอลขึ้นไปเพราะว่าเซโรบาโตเนี่ยวิ่งไวมากความคล่องตัวสูงแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาคือไม่ดีเลยนะครับก็ถ้าเล่นเกมรับจริงๆผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่าเพราะว่าสามารถอัพโลได้นะครับส่วน2ร่างเนี่ยเด่นยังไงมาแบบนี้คือถูกต้องแล้วเพราะว่าเกมรับคือมันไม่ไหวมันก็เลยมาร่างที่เป็นลมวิ่งพลังงานคือวิ่งได้ทั้งเกมโดยรวมแล้วผมว่ายังรองมัทธิอุสอยู่ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับสำหรับเซโรบาโต2ร่างเนี่ยผมให้ A บวก ร่างนี้ร่างแจก2ร่างเลย A บวกนะครับ2ร่างนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นปีโลนะปีโลตัวนี้ก็จะเป็นกองกลางสายจ่ายบอลแล้วก็ควบคุมบอลนะครับก็เน้นในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็ดักบอลมากกว่านะครับถ้าใครเอามาเล่นเนี่ยผมว่าต้องเล่นแบบนั้นแหละแต่ถ้าเล่นเรื่องของการกด skill เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเป็นตัวจ่ายบอลมากกว่าตัวนี้ A บวกนะสำหรับ ปิโลบาลงดอนะครับเนี่ยขออภัยด้วยไม่ได้เลื่อนขึ้นตัวต่อไปก็จะเป็นอันนี้บาเลโจตัวนี้แค่ A นะจริงๆไม่ไหวครับตัวนี้ A นะครับได้แค่ OVR ตัวนี้ผมให้ขยับขึ้นมาแล้วกัน A ผมว่าได้แค่ OVR 105 นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นชาบี้อลอนโซ่104แล้วก็เป็นโมดิตนะจริงๆโมดิตตัวนี้หน้าตัวฮักเล่นตัวนี้เล่นตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็นซานิตินะอันนี้เป็นกองกลางที่เอามาอัพ OVR เฉยแต่เล่นผมว่ากลางๆผมว่ามันได้แค่เกมรับแบบมันเหมาะกับไปเล่นตัวใหญ่ดีกว่าครับไปเล่นพวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาดีกว่าไม่ใช่ตัวใหญ่ดิเป็นตัวแบ็กขวาดีกว่านะครับแล้วก็2ร่างชาบี้อลอนโซ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของกองกลาง box to box นะครับสามารถเล่นได้นะครับไม่ได้ไวขนาดนั้นแต่เล่นเกมรับแล้วก็จ่ายบอลดีส่วนซานิติเนี่ยผมว่ามันอารมณ์เหมือนซาบิอลอนโซ่อ่ะตัวนี้จะเด่นเรื่องเกมรับมากกว่านะครับเกมรุกคือไม่ได้เลยแล้วก็เรื่องของ skill move คือ2ดาวตัวนี้ก็ยังใช่แค่ A บวกแล้วก็ชาบิอลอนโซ่ A บวกโมดิตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นวาเวเด้นะครับวาเวเด้ก็จะมี กี่ร่างเนี่ย4ร่างก็จะเป็นร่างใหญ่ครับร่างที่แบบ เรื่องของพลังพอๆกันอ่ะจะเป็นร่าง103กับ105นะครับส่วนร่างนี้ค่อนข้างเยี่ยฉีกเลยเป็นอารมณ์เหมือนเซโรบาโต้อ่ะแต่ผมว่าวอลเวเดเล่นเกมรับได้ดีกว่าเขารูปร่างดีมีความไวสูงตัวนี้อัพโรมมิ่งนะครับแล้วก็ร่าง100เนี่ยร่างเนี้ยผมว่าอัพหน้าอัพโลมากกว่านะครับแต่แค่ติดแค่3ดาวโดยรวมแล้ววอลเวเดตัวใหญ่ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นS นะครับตัวนี้ S เลยครับแล้วก็ตัวรองลงมาเนี่ย S เหมือนกันนะครับตัวนี้2ร่างนี้คือ S ทั้งคู่นะครับถ้าใครไหวร่างไหนก็ไปร่างนั้นเลย2ร่างนี้พอๆกัน2ร่างนี้คือพอๆกันครับไม่ห่างกันเยอะนะครับแล้วก็ร่างนี้ผมให้เป็น A บวกแล้วก็ร่างนี้ก็ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นซีดานะอันนี้ผมเอามาเผื่อซีดา2ร่างนี้ A บวกทั้งคู่ครับเป็นกองกลางสายเกมรุก work rate สูงกลางถนัด2เท้าแล้วก็ ข้อเสียเลยคือผมว่า skill ครับการใช้ skill ค่อนข้างที่จะช้าต้องเป็นซีดานใหญ่ถึงจะน่าเล่นกว่าตัวนี้ก็ A บวกตัวบวก ก็โดยรวมแล้วก็มีประมาณนี้สำหรับ tier list กองกลางที่ดีที่สุดในเกมผมว่า ตูเร่สองร่างนี้แหละ แล้วก็มาติอุสเบลลิงแฮมกูลิตวีล่าเนี่ยสองร่างนี้แหละครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกเบลลิงแฮมแลมพาร์ดแบ็คแฮมนะครับเอาเบลลิงแฮมเนี่ยตัวไหนขึ้นไปวะเนี่ยแลมเป็นเบลลิงแฮมแลมพาร์ดแบ็คแฮมแล้วก็เดบอยเซโรเบโตวอลเวเด้เนี่ยสองร่างนี้คือเฟี้ยวหมดนะครับ แล้วก็ A บวกพวกนี้ก็เล่นได้ปกติเลยราคาก็จะ drop ลงมาหน่อย แล้วก็พวก A เนี่ยพวกงบน้อยเนี่ยผมว่าตูเล่ไลจินเดอร์เนี่ยเล่นได้ซาวิดเนี่ยเล่นได้นะครับเบลลิงแฮมตัวนี้ก็เล่นได้99นะครับไลกาโซเตสเนี่ยเล่นได้หมดเลย ส่วน B เนี่ยผมว่าไม่ไหว B เนี่ย B ผมว่าไม่ไหวเนี่ยพวกนี้ไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเต่ามาแล้วครับโอเคก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ